ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางการจัดสร้างของหลวงปู่ทวดทุกรุ่นทุกวัดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมอยากนำเสนอหลวงปู่ทวดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เพื่อให้ผู้ชมทางบ้าน ได้เรียนรู้และศึกษานะครับ ก่อนที่จะเป็นเจ้าของนะครับ คือหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะครับ วัดเกาะแก้วอรุณคามนะครับ วิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะครับ ครับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ สร้างในคาวาระพิเศษนะครับ ครับเฉลิมพระเกียรติครองราชย์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เมื่อวันที่ห้าธันวา สองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ ครับเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ผู้ชมทางบ้าน ได้ศึกษาไว้นะครับ และสะสมไว้นะครับครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะครับ ครับสร้างด้วยกันสามเนื้อนะครับ คือเนื้อ เงินเนื้อนวโลหะนะครับ และเนื้อผงนะครับ สำหรับองค์ที่ผมนำมาให้ผู้ชมทางบ้านชมวันนี้นะครับ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ครับด้านหน้านะครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวด นั่งขัดสมาธิบนดอกบัวนะครับ ครับพระพักตร์ของหลวงปู่ทวดนะครับ บ่งบอกถึงความเมตตานะครับ ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ ครับปลุกเสกในคาวาระพิเศษนะครับ ที่วัดช้างให้นะครับ เมื่อ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ โดยพระอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวนะครับ เป็นเจ้าพิธีนะครับ และเป็นพิธีใหญ่นะครับ เพราะว่าปีนั้นครับเป็นการเฉลิมฉลอง ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ครับ แล้วตอกนำเบอร์นะครับ ด้านหน้าตอกนำเบอร์ องค์นะครับ สร้างจำนวนหลักหมื่นองค์นะครับ ส่วนองค์ที่ผม ให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมนี้นะครับ เป็นนัมเบอร์ที่หลักพันสองพันสองร้อยห้าสิบเก้านะครับ ครับด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ทวดนะครับขัดสมาธินะครับ ส่วนด้านหลังนะครับครับ จะมียันนะครับ และตอกโคดกันปลอมนะครับ ครับ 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 แล้วเขียนตัวหนังสือนะครับ ครับ ครับชมทางบ้านจัดชมชัดๆนะครับ ครับ เพื่อฉลอง ครบรอบห้าสิบพรรษานะครับ เฉลิมครองราชย์นะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ รุ่นมหาราชนะครับห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่ารุ่นเตารีดรุ่นมหาราชนะครับ ครับ ผมจึงอยากให้ผู้ชมทางบ้านนะครับ สะสมไว้นะครับครับโดยโดยองค์นี้นะครับได้รับการปลุกเสกจากพระอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวนะครับ และนำเข้าพิธีปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับ ครับวัตถุประสงค์ในการสร้างก็ดีนะครับ พิธีก็ดีนะครับ ครับ เนื้อนวโลหะครับพระออกแบบได้สวยงามนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ไม่ว่าจะออกรุ่นไหนนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นครับ โดดเด่นทั้งเรื่อง เมตตาและแคล้วคลาดนิรันตรายนะครับ แต่ที่ว่าได้รับการปลุกเสกจากพระอาจารย์ทิมพระอาจารย์นอง ถือว่าก็สุดยอดนะครับ อย่างพิมพ์นี้นะครับ เรามีโอกาสเป็นเจ้าของได้นะครับ ราคาคือหลักร้อยกลางๆ ถึงหลักร้อยปลายๆนะครับ ถือว่าเป็นของดีนะครับ ที่ผมอยากให้มีไว้ในครอบครองนะครับสำหรับวันนี้ตรงกับวันที่ห้าธันวานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระองค์นี้ก็ ยี่สิบห้า ปีพอดีนะครับ เพราะว่าสร้างในคราวละ ห้าธันวา สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับเนี่ยครับ ครับ ถือว่าเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เขาเล่นหานิยมกันนะครับ ครับครับ รุ่นมหาลาภนะครับ องค์จะออกใหญ่หน่อยนึงนะครับ ครับพิเศษสุดนะครับ ได้รับการปลุกเสกจากพระอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวนะครับ ครับ สำหรับพระอาจารย์นองนะครับ ท่านผู้ชมคงรู้จักประวัตินะครับ เพราะว่าท่านได้รับการถ่ายทอดนะครับ การปลุกเสกหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ต่อจากพระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้นะครับ วัตถุมงคลที่อาจารย์นองปลุกเสกนะครับ ก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับ หลวงปู่ทวดที่หลวงปู่ทิมวัดละ วัดช้างให้ปลุกเสกนะครับ ครับ แต่ราคาจะย่อมเยากว่านะครับ แบบตรงนี้นะครับ คือหลัก ร้อยกลางๆถึงปลายๆนะครับ ถือว่าเป็นของดีที่ราคาราคาย่อมเยานะครับ เราสามารถจับต้องได้นะครับ และเป็นวัตถุมงคลนะครับ ครับที่เป็น ด้านหลังนะครับ เป็นมงคลนามนะครับครับ สร้างในราวาระพิเศษนะครับ ผมจึงอยากให้ผู้ชมทางบ้านนะครับ ครับเก็บไว้และสะสมนะครับหลวงปู่ทวดรุ่นมหาราชนะครับ ครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับหลวงปู่ทวดรุ่นมหาราชนะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับกราบขออภัยเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์